เออตอนนี้โยมอาตมากำลังเอ่อเดินทางมาซอยเหลือเอ่อคุณยายเนาะ ซึ่งเพิ่นก็อยู่บ้านเฮือนหลังนี้ เออก็เยอะ
ยายแหล่บ่อยู่
พาผู้ซอยพาอดีตผู้ใหญ่บ้านมาทำบุญ อ่ามาบริจาคของ อ่านี่ล่ะสภาพ
พระนมัสการ
เพิ่นนี่อาจจะเลื่อนพรพ่อใหญ่อันพ่อใหญ่อยู่เฮือนหลังนี้บ่
ครับผม
จ้านี่ล่ะ
เอาเอาเอา เดี๋ยวเรานั่งนำจักหน่อยเขาไป
จ้าเข้าไป
อ่าสัมผัส
ให้เขานั่งเอาเอาตัวนี้
ตายายจักหน่อยก่อน
จ้าเข้าไปเห็นเพิ่นก็ยากจนเนาะก็
อ่า
นี่ล่ะอยู่เฮียนนี่เนี่ย มันก็สิมีหลายคนเทิงลูกเทิงหลานเทิงเหลน ก็ ก็เลย เขาก็อืดๆหลายคนกินเฮาก็ได้หาทางซอยเหลืออยู่
อืม อ่าก็คือว่าล่ะอันพ่อใหญ่มีลูกมีหลานบ่ก่อนพ่อใหญ่เอาถามแหน่
จ้า
มีครับ
อ่าฮะ
มีหลานผู้หนึ่งเหลนผู้หนึ่ง
บ่ไปทางใดเดี๋ยวนี้
นะ
หลานไปทางใด
ไปโรงเรียนผู้หนึ่งนอน
หลานนอนอยู่ในเฮียนท้องข้างล่างอยู่นอนอยู่ในเฮียนนี่ละ
โอ้เพิ่นป่วย
บ่ขอโทษนะครับโอ้ยุ่ง
อ่าบ่ไปหยัง <laughs> เออ
หยัง นี่ล่ะเฮือนก็ซ้ำนี่อยู่เทิง
อาจารย์
ลูก
เอาเอาเลยนี่บ่
นี่ล่ะญาติโยมเออ
มีเทิงลูกไผ่
เพิ่นก็อยู่แบบ
มีเทิงลูกสะใภ้
เอ่อง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านทั่วไป เออก็บ่ได้มีอิหยังมั่งมีมากหลาย มื้อนี้ทางวัดบริบูรณ์เออ ก็พา เอ่ออดีตผู้ใหญ่บ้านหรือว่าทายกนี่เนี่ยพ่อใหญ่อันนี้
พร้อมผู้ซอยเหรอครับ
เออพร้อมผู้ซอย
มาเบิ่น
เอ่อพากันมาทำบุญทำ
ทายก
กุศลอ่ากับพ่อใหญ่ลี อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านม่วงหวาน
ค่ะ
อ่านี่ครับเอ่อ
<laughs> อดีตเบิด <laughs> พ่อนี่ฟังนี่อดีต
อ่า อันนี้กับผู้ซอยอ่าเจริญพรผู้ซอยเนาะ
ค่ะ
ของมื้อนี้ก็สิมาซอยเหลือเพราะเป็น
อ่าสังเกตอ่าพ่อได้ซอยพ่อกับ
อ่าพิธีซะก่อน ก็สิมีไข่อ่ามีไข่กับไอ้ข้าวสาร
ข้าวสาร
เนาะอ่าก็
สิ่ง สิ่งอ่าต่างๆที่ใส่ในครัวเรือนเฮา
เออแต่ว่าก็ตามสภาพละวัดก็บ่ได้รวยดอก
ซอยได้
จ้า
ในความ
ก็ดีก็บ่ได้เด้
ก็มียา
จำเป็นเบื้องต้น
เนาะ
สีฟอกยาสีฟัน
เอ่อผงสบู่
อ่า
ข้าวสาร
ข้าวสารปัจจัย
ปัจจัยพอได้ไปใช้
อ่า
เออซื้อหวานซื้อยาจักสองร้อยซะก่อนเนาะ
อ่า อ่า
อ่า นี่ล่ะ ญาติโยม
เฮียนกะซ้ำนี่ละ
อนุโมทนาสาธุนำเด้อใครอยากร่วมบุญอยากร่วมหยังก็ติดต่อมาทางวัดอ่าบริบูรณ์ได้
สาธุ
สำหรับมื้อนี้อาตมาก็ มีแค่นี้ล่ะ เอ่อพอมาซอยเหลือเพิ่นก็คือเพิ่นคือตากับยายนี่เพิ่นมีลูกชาย
มีลูกชายผู้หนึ่ง
ผู้หนึ่ง
อ่าคนหนึ่งลูกสาวบ่มี
ลูกสาวบ่มีลูกสาวตายแล้วค่ะ
สาวบ่มี
ซอยเหลือในการเบื้องต้น
ลูกชายผู้หนึ่งก็ตาย
ผู้
แล้วก็สิมีหลานสาว
ลูกชายผู้หนึ่งลูกไผ่ผู้หนึ่งมีหลานผู้หนึ่ง
หลานเหลนอีกผู้หนึ่ง
มีเหลนผู้หนึ่ง
อยู่นี่ แล้วก็มีลูก
อ๋อ
กำลังสิ
สะใภ้
เอ้าแสดงว่าเรือนหลังนี้อยู่นำกันจักคนก่อ
โอ้ย หกติดตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกค่ะ
แม่น เอ้า
หก
เจ็ดลูกเขยมาอยู่น้ำหลานเขยมาอยู่น้ำบ่
พากันอยู่จั่งใด
ยกที่แล้วดิเพิ่งเลย
นี่ล่ะยกที่เรา
ยกที่แล้ว
โอ้เขาไปทำงาน
นี่ก็ หลานเขย
อืม
หลานเขยนั่นก็อันลูกชายกับลูกไผ่
เออ ลูกชายกับลูกไผ่
อ๋อ
แล้วก็
ลูก
อ่าตากับยายนอนนี้นอนเตียงทางนี้
ตากับยายนอนอยู่ข้างข้างหลังนี้
ข้างนอกค่ะข้างหลังนี่
โอ้ข้างหลังตู้นี่เนาะเพิ่นนอน
ค่ะ
เอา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 เจริญพรเจริญพรเนาะตาเนาะอ่า
อ่า
ต่อไปนี้ก็ขอให้อ่าคุณตากับคุณยายจงมีแต่สุขภาพแข็งแรง
อืม
อ่าจงมีอิหยังที่มีบริบูรณ์บริบูรณ์คือจั่งชื่อวัดเด้อ
ค่ะ
อ่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้มันบริบูรณ์อ่ามีเงินก็ขอให้บริบูรณ์มีอาหารก็ขอให้บริบูรณ์ให้ตากับยายสุขภาพแข็งแรงอ่าสำหรับมื้อนี้อาตมาก็ขออวยพรอายุวัณโณสุขังพลังตากับยายจงมีความสุขความเจริญเอามอบให้เราในบัดนี้
ขอให้เรา
มอบผู้ช่วย
อ่าผู้แม่ผู้ซอยมอบมอบให้เพิ่น
พ้น ความยากจนนี้ไป ขอให้เจริญ
อ่ามื้อนี้ก็เอาส่ำ
เออ
มั่งมี
นี้ซะก่อน
ปัจจัยก่อนจ้าแล้วก็มีน้ำจ้า
อ่าไข่ไข่พอได้กิน
ไข่ ไข่พ่อได้ทอดไว้ให้ลูกให้หลาน
เออเนาะ
กินไปโรงร่ำโรงเรียน
สิ่งใดที่พอช่วยได้เราก็ช่วยกันไปใน
เออ
อืม
เบื้องต้น
ตัวเดียว
จ้า
ก่อนเนาะ
คนสำคัญอยู่ดิ
นี่ละมี
พ่อผู้พ่อผู้อ้วน
นั่น เออ
อ่า
มันก็บ่มากมายหยังดอก
เอา ก็มีแค่นี้ล่ะ
จ้
ครับ
อาตมาก็ขอจบคลิปแค่นี้
า
ไปเรื่อยๆไป
เออเอาเจริญพรเจริญพร
ถ้ามื้ออื่นผมจะ